สุคติของผู้มีศีล ภิกขุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กระทำกรรมใดไว้ ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม จักเป็นผู้รับผลแห่งกรรมนั้น ภิกขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ละปาณาติบาต เว้นขาดจากปาณาติบาต วางท่อนไม้ วางศัสตรา มีความละอาย ถึงความเอ็นดูกรุณาเกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งหลาย เขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกาย ไม่กระเสือกกระสนด้วยวาจา ไม่กระเสือกกระสนด้วยใจ กายกรรมของเขาตรง วจีกรรมของเขาตรง มโนกรรมของเขาตรง คติของเขาตรง อุบัติของเขาตรง ภิกขุทั้งหลาย สำหรับผู้มีคติตรง มีอุบัติตรงนั้น เรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดาคติสองอย่างแก่เขา คือ เหล่าสัตว์ผู้มีสุขโดยส่วนเดียว หรือว่าตระกูลอันสูง ตระกูลขัตติยมหาศาล ตระกูลพราหมณ์มหาศาล หรือตระกูลคหบดีมหาศาล อันมั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองและเงินมาก มีอุปกรณ์แห่งทรัพย์มาก ภิกขุทั้งหลาย ภูตสัตว์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ คืออุบัติย่อมมีแก่ภูตสัตว์ เขาทำกรรมใดไว้ เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้น ผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้ว ภิกขุทั้งหลาย เรากล่าวว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรม ด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ ละอทินนาทาน เว้นขาดจากอทินนาทาน ถือเอาแต่ของที่เขาให้แล้ว หวังอยู่แต่ของที่เขาให้ ไม่เป็นขโมย มีตนเป็นคนสะอาด เขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกาย ไม่กระเสือกกระสนด้วยวาจา ไม่กระเสือกกระสนด้วยใจ กายกรรมของเขาตรง วจีกรรมของเขาตรง มโนกรรมของเขาตรง คติของเขาตรง อุบัติของเขาตรง ภิกขุทั้งหลาย สำหรับผู้มีคติตรง มีอุบัติตรงนั้น เรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดาคติสองอย่างแก่เขา คือ เหล่าสัตว์ผู้มีสุขโดยส่วนเดียว หรือว่าตระกูลอันสูง ตระกูลขัตติยมหาศาล ตระกูลพราหมณ์มหาศาล หรือตระกูลคหบดีมหาศาล อันมั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองและเงินมาก มีอุปกรณ์แห่งทรัพย์มาก ภิกขุทั้งหลายภูตสัตว์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ คืออุบัติย่อมมีแก่ภูตสัตว์ เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้น ผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้ว ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ละการประพฤติผิดในกาม เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม คือเว้นขาดจากการประพฤติผิดในหญิงซึ่งมารดารักษา บิดารักษา พี่น้องชายพี่น้องหญิงหรือญาติรักษา อันธรรมรักษา เป็นหญิงมีสามีหญิงอยู่ในสินไหม โดยที่สุดแม้หญิงอันเขามั่นไว้ด้วยการคล้องพวงมาลัย ไม่เป็นผู้ประพฤติผิดจารีตในรูปแบบเหล่านั้น เขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกาย ไม่กระเสือกกระสนด้วยวาจา ไม่กระเสือกกระสนด้วยใจ กายกรรมของเขาตรง วจีกรรมของเขาตรง มโนกรรมของเขาตรง คติของเขาตรง อุบัติของเขาตรง ภิกขุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติตรงมีอุบัติตรงนั้น เรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาคติสองอย่างแก่เขา คือ เหล่าสัตว์ผู้มีสุขโดยส่วนเดียว หรือว่าตระกูลอันสูง ตระกูลขัตติยมหาศาล ตระกูลพราหมณ์มหาศาล หรือตระกูลคหบดีมหาศาลอันมั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองและเงินมาก มีอุปกรณ์แห่งทรัพย์มาก ภิกขุทั้งหลายภูตสัตว์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ คืออุบัติย่อมมีแก่ภูตสัตว์ เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้น ผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้ว ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ละมุสาวาท เว้นขาดจากมุสาวาท ไปสู่สภาก็ดีไปสู่บริษัทก็ดี ไปสู่ท่ามกลางหมู่ญาติก็ดี ไปสู่ท่ามกลางศาลาประชาคมก็ดี ไปสู่ท่ามกลางราชสกุลก็ดี อันเขานำไปเป็นพยานถามว่าบุรุษผู้เจริญท่านรู้อย่างไรจงกล่าวไปอย่างนั้นดังนี้ บุรุษนั้นเมื่อไม่รู้ก็กล่าวว่าไม่รู้ เมื่อรู้ก็กล่าวว่ารู้ เมื่อไม่เห็นก็กล่าวว่าไม่เห็น เมื่อเห็นก็กล่าวว่าเห็นเพราะเหตุตนเองเพราะเหตุผู้อื่น หรือเพราะเหตุเห็นแก่อามิตรไรๆ ก็ไม่เป็นผู้กล่าวเท็จทั้งที่รู้อยู่ เขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกาย ไม่กระเสือกกระสนด้วยวาจา ไม่กระเสือกกระสนด้วยใจ กายกรรมของเขาตรง วจีกรรมของเขาตรง มโนกรรมของเขาตรง คติของเขาตรง อุบัติของเขาตรง ภิกขุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติตรงมีอุบัติตรงนั้น เรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาคติสองอย่างแก่เขา คือ เหล่าสัตว์ผู้มีสุขโดยส่วนเดียว หรือว่าตระกูลอันสูง ตระกูลขัตติยมหาศาล ตระกูลพราหมณ์มหาศาล หรือตระกูลคหบดีมหาศาลอันมั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองและเงินมาก มีอุปกรณ์แห่งทรัพย์มาก ภิกขุทั้งหลายภูตสัตว์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ คืออุบัติย่อมมีแก่ภูตสัตว์ เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้น ผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้ว ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ละคำส่อเสียด เว้นขาดจากการส่อเสียด ได้ฟังจากฝ่ายนี้แล้วไม่เก็บไปบอกฝ่ายโน้นเพื่อแตกจากฝ่ายนี้ หรือได้ฟังจากฝ่ายโน้นแล้วไม่เก็บมาบอกแก่ฝ่ายนี้เพื่อแตกจากฝ่ายโน้น แต่จะสมานคนที่แตกกันแล้วให้กลับพร้อมเพรียงกัน อุดหนุนคนที่พร้อมเพรียงกันอยู่ให้พร้อมเพรียงกันยิ่งขึ้น เป็นคนชอบในการพร้อมเพรียง เป็นคนยินดีในการพร้อมเพรียง เป็นคนพอใจในการพร้อมเพรียง กล่าวแต่วาจาที่ทำให้พร้อมเพรียงกัน เขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกาย ไม่กระเสือกกระสนด้วยวาจา ไม่กระเสือกกระสนด้วยใจ กายกรรมของเขาตรง วจีกรรมของเขาตรง มโนกรรมของเขาตรง คติของเขาตรง อุบัติของเขาตรง ภิกขุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติตรงมีอุบัติตรงนั้น เรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาคติสองอย่างแก่เขา คือ เหล่าสัตว์ผู้มีสุขโดยส่วนเดียว หรือว่าตระกูลอันสูง ตระกูลขัตติยมหาศาล ตระกูลพราหมณ์มหาศาล หรือตระกูลคหบดีมหาศาลอันมั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองและเงินมาก มีอุปกรณ์แห่งทรัพย์มาก ภิกขุทั้งหลายภูตสัตว์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ คืออุบัติย่อมมีแก่ภูตสัตว์ เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้น ผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้ว ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ละการกล่าวคำหยาบเสีย เว้นขาดจากการกล่าวคำหยาบ กล่าวแต่วาจาที่ไม่มีโทษ เสนาะโสต ให้เกิดความรัก เป็นคำฟูใจ เป็นคำสุภาพที่ชาวเมืองเขาพูดกัน เป็นที่ใคร่ที่พอใจของมหาชน กล่าวแต่วาจาเช่นนั้นอยู่ เขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกาย ไม่กระเสือกกระสนด้วยวาจา ไม่กระเสือกกระสนด้วยใจ กายกรรมของเขาตรง วจีกรรมของเขาตรง มโนกรรมของเขาตรง คติของเขาตรง อุบัติของเขาตรง ภิกขุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติตรงมีอุบัติตรงนั้น เรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาคติสองอย่างแก่เขา คือ เหล่าสัตว์ผู้มีสุขโดยส่วนเดียว หรือว่าตระกูลอันสูง ตระกูลขัตติยมหาศาล ตระกูลพราหมณ์มหาศาล หรือตระกูลคหบดีมหาศาลอันมั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองและเงินมาก มีอุปกรณ์แห่งทรัพย์มาก ภิกขุทั้งหลายภูตสัตว์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ คืออุบัติย่อมมีแก่ภูตสัตว์ เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้น ผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้ว ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ละคำพูดเพ้อเจ้อ เว้นขาดจากคำพูดเพ้อเจ้อ กล่าวแต่ในเวลาอันสมควร กล่าวแต่คำจริงเป็นประโยชน์เป็นธรรมเป็นวินัย กล่าวแต่วาจามีที่ตั้งมีหลักฐานที่อ้างอิงมีเวลาจบประกอบด้วยประโยชน์สมควรแก่เวลา เขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกาย ไม่กระเสือกกระสนด้วยวาจา ไม่กระเสือกกระสนด้วยใจ กายกรรมของเขาตรง วจีกรรมของเขาตรง มโนกรรมของเขาตรง คติของเขาตรง อุบัติของเขาตรง ภิกขุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติตรงมีอุบัติตรงนั้น เรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาคติสองอย่างแก่เขา คือ เหล่าสัตว์ผู้มีสุขโดยส่วนเดียว หรือว่าตระกูลอันสูง ตระกูลขัตติยมหาศาล ตระกูลพราหมณ์มหาศาล หรือตระกูลคหบดีมหาศาลอันมั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองและเงินมาก มีอุปกรณ์แห่งทรัพย์มาก ภิกขุทั้งหลายภูตสัตว์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ คืออุบัติย่อมมีแก่ภูตสัตว์ เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้น ผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้ว ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้เป็นผู้ไม่มากด้วยอภิชฌาคือเป็นผู้ไม่โลภเพ่งเล็งวัตถุอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น ว่าสิ่งใดเป็นของผู้อื่นสิ่งนั้นจงเป็นของเรา เขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกาย ไม่กระเสือกกระสนด้วยวาจา ไม่กระเสือกกระสนด้วยใจ กายกรรมของเขาตรง วจีกรรมของเขาตรง มโนกรรมของเขาตรง คติของเขาตรง อุบัติของเขาตรง ภิกขุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติตรงมีอุบัติตรงนั้น เรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาคติสองอย่างแก่เขา คือ เหล่าสัตว์ผู้มีสุขโดยส่วนเดียว หรือว่าตระกูลอันสูง ตระกูลขัตติยมหาศาล ตระกูลพราหมณ์มหาศาล หรือตระกูลคหบดีมหาศาลอันมั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองและเงินมาก มีอุปกรณ์แห่งทรัพย์มาก ภิกขุทั้งหลายภูตสัตว์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ คืออุบัติย่อมมีแก่ภูตสัตว์ เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้น ผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้ว ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้เป็นผู้ไม่มีจิตพยาบาท มีความดำริแห่งใจอันไม่ประทุษร้ายว่า สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียนไม่มีทุกข์มีสุขบริหารตนอยู่เถิด เขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกาย ไม่กระเสือกกระสนด้วยวาจา ไม่กระเสือกกระสนด้วยใจ กายกรรมของเขาตรง วจีกรรมของเขาตรง มโนกรรมของเขาตรง คติของเขาตรง อุบัติของเขาตรง ภิกขุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติตรงมีอุบัติตรงนั้น เรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาคติสองอย่างแก่เขา คือ เหล่าสัตว์ผู้มีสุขโดยส่วนเดียว หรือว่าตระกูลอันสูง ตระกูลขัตติยมหาศาล ตระกูลพราหมณ์มหาศาล หรือตระกูลคหบดีมหาศาลอันมั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองและเงินมาก มีอุปกรณ์แห่งทรัพย์มาก ภิกขุทั้งหลายภูตสัตว์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ คืออุบัติย่อมมีแก่ภูตสัตว์ เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้น ผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้ว ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้เป็นผู้มีความเห็นถูกต้องมีทัศนะไม่วิปริตว่าทานที่ให้แล้วมี ยัญที่บูชาแล้วมี การบูชาที่บูชาแล้วมี ผลวิบากแห่งกรรมที่สัตว์ทำดีทำชั่วมี โลกอื่นมี มารดามี บิดามี โอปปาติกะสัตว์มี สมณพราหมณ์ที่ไปแล้วปฏิบัติแล้วโดยชอบถึงกับกระทำให้แจ้งโลกนี้และโลกอื่นด้วยปัญญาโดยชอบเองแล้วประกาศให้ผู้อื่นรู้ก็มี เขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกาย ไม่กระเสือกกระสนด้วยวาจา ไม่กระเสือกกระสนด้วยใจ กายกรรมของเขาตรง วจีกรรมของเขาตรง มโนกรรมของเขาตรง คติของเขาตรง อุบัติของเขาตรง ภิกขุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติตรงมีอุบัติตรงนั้น เรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาคติสองอย่างแก่เขา คือ เหล่าสัตว์ผู้มีสุขโดยส่วนเดียว หรือว่าตระกูลอันสูง ตระกูลขัตติยมหาศาล ตระกูลพราหมณ์มหาศาล หรือตระกูลคหบดีมหาศาลอันมั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองและเงินมาก มีอุปกรณ์แห่งทรัพย์มาก ภิกขุทั้งหลายภูตสัตว์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ คืออุบัติย่อมมีแก่ภูตสัตว์ เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้น ผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้ว ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้